อะไรบ่ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ วันนี้พบพ้อกับมหาบริกิน Channal มหาบริกินแฟนเพจ Facebook ถนอมพัฒพินิจครับวันนี้พาพี่น้องไปยามตุ่มนะพี่น้อง ครับสภาพน้ำลำห้วย เบิ่ง สิหมานบ่หมาน ไปลุ้นกันครับพี่น้องอะ ไป ฝากช่องนี้นะครับเด้อมหาบริกิน Channal ครับทางช่อง YouTube ติดตามมาเลยครับสำหรับสูตรเหยื่อนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ มีหลายสูตร เดี๋ยวสูตรโบราณเฮ็ดสูตรโบราณให้เบิ่ง อ่ะสูตรโบราณครับ พอแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ด นะครับ เดี๋ยว ฝากติดตามนะครับเด้อ อย่าลืมกด ติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะ ได้เห็นคลิปต่อๆไปนะครับอ่ะ ไปพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศตามลำห้วยนะครับ น้ำขึ้นกำลังบก เห็นกันน้ำมั้ง ตู้กันน้ำปลา น้ำแย่เขาปลามาแล้วพี่น้อง เออ อู้ใส่น้ำปลาใส่เลย ใส่น้ำอุ้มน้ำเงาไหม้เอา เพราะว่าน้ำแย่เขาปลามาแล้ว หาหมองเดินเดินใส่บ่ได้แล้ว อืม โอ้ยฟอร์ม ขาวๆ ฟอร์มตุ่มอยู่ ผมใส่เลาะต้นไม้ครับ หาใส่หม่องเลาะพุ่มไม้เอา มากุ้ม มากุ้มผลน้ำพี่น้อง น้ำท่วมมันลงหันยานเรามาตุ้มยานเราบ่ เป็นยังไง เฮ้ย โอ้ยมาสร้างบ้านเดี๋ยวเนาะพัน โอ้ย มันเป็นแต่บ่ได้รุ่นแต่เนาะ เสียนมองโอ้ยน้ำ เป็นแนวนี้วะ ปกติบ่ผ่านหน้าเนาะช่วงนี้โอ้ย
ไปถือหยามเนาส่วน
น้ำเน่าบ่ ตุ่มบ่ถือโอ้มองไงพี่น้องเบิ่งพุ่นจักเส้นน่ะนี่
ต้นไม้ต้นฝาสิบสี่เส้น
สิบสี่เส้น อุ้ย อันถือสองโล
สาม
สามพุ่นแล้ว อืม
สองโลขึ้น
เสียนมองเสียนมอง โอ้ยเสียนมองไงพุ่น เสียนมองตะปูตะปูแขวกัดเอาเลย ปลาถือแล้วปลดแล้วมือเล่าแขวกัดเอาเลยเด่น
เห็นเห็นสามเห็น
เริ่มเห็นบ่ เสียนมองปลาถึงมองบ่ได้เอามือปลดเลยพี่น้องแขวกัดเอาเลยครับ แขวหีดหีดเอาเลย โอ้ย เสียนใหญ่เลยเสียนใหญ่เลย หลังแรกหลังแรก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยพี่น้องอุ้ยอุ้ย เก่งไงเก่งไงอย่าบอกหอย โอ้โห อู้ กินถึงจวดเลยพี่น้องอีเก่งเอ้ยโอ้โห เบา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  เบาเบา นี่ใช่รอดยาวนี่เนี่ย โอ้ย พี่น้องอีเก่ง ไปเก่งเนี่ยไงเลยโอ้โหพี่นะโอ้โหโอ้โห โอ้ เก่งเก่งเก่งเดี๋ยวเดี๋ยว เก่งแมวไงเลยเพื่อนไก่พูด แมวไงไปเล็บเสียบเลยพี่น้อง เอ้ยคุณนะ คุณนะเดี๋ยว หลังแรกหลังแรก เดี๋ยว มันหมามันหมาเด้อ เสียปลาก็ได้
ก็มันบ่มีอันอิหยัง
ออกได้บ่ ออกได้บ่นี่ เดี๋ยว เออ อืม โอ้ นั่นแหละท่านเสียปลามา ดีพี่น้องใช้บ่หลาย ช่วงนี้ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่า <laughs> โอเคแล้ว ปลาบ่ใครเขาพี่น้องเอ้ย น้ำมันเน่า ปลาบ่ใครเขาตุ่ม น้ำเน่าน้ำเน่า ทำใจแล้ว ยอมรับสภาพ น้ำมันขังโดนครับน้ำขังโดนแล้วก็น้ำบ่บ่ไหล น้ำมันเน่า หญ้าเน่าใบไม้ ปลาบ่เขาตุ่มพี่น้อง ได้อยู่แห่งบ่หลาย พอได้เท ภาษาตุ่มว่าพอได้เท จริงพอได้เท อู้ อู้ปลาเป่าใหญ่ อู้ย นั่นน่ะ ปลาเป่าแม่ของใหญ่หนึ่งหาเอ้ย เอ้ย
บู๊
ปลาไตเบื่อ ปลากินบ่ได้ตัวนี้ โอ้ยเอาอยู่บ่ <laughs> เอามาถุงมาโอ้ปลาเป่าใหญ่พี่น้อง
เอาให้บักเกอเป่า
เอาไอ้นกเกอร์เป่าเหรียญเถอะแล้วมาถุงแยงมา เออไป เบิ่งปลาเป่าแม่ใหญ่หอกกึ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 กอยู่พุ่น เห็นหรือบ่ เออ ปลาเป่าแมวไง
เอ๊ะ คล้ายคล้ายปลาโลมาน้อย
ปลา แนวอื่นใหญ่ๆกว่านี้คือบ่เขาเนี่ย คือบ่เขาแต่ปลาไตเบื่อแท้
หาหลอดนมมาเป่าให้นกเกอ
ปลาปลากระเป้าใหญ่
มีใหญ่กว่านี้อีกบ่
มี อันนี้ก็ว่าใหญ่ครับก็ได้นี่ อ่ะ เทใส่ไปน้ำกันนี่แหละ เก็บผักไปนำพี่น้อง ผักกระโดน นี่ก็ปิ้งปลา ผักก็มีตามธรรมชาติครับ นี่ นี่ งาม อู้ เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังเอา ผักตามธรรมชาติ นี่ก็ปิ้งปลาพี่น้อง อ่ะ ปิ้งปลานี่ละปลาซุ่มยามไปนี่ละ ปิ้งมกโพน นั่นนะ มันดี ผมอำลำ ปิ้งมกโพนกินพี่น้อง ผัก กระโดนน้ำ ของกินตามธรรมชาติอ่ะ นี่ เหตุการณ์พี่น้อง ปลาหางแดง ปลาเวียนไฟ นี่ โอเคโอเค มืดบ่มืดบ่
บ่
โอเค ถือว่าโอเคอยู่หลังนี่ ในสถานการณ์แบบนี้เลย ถือว่าโอเค เพราะว่าปลาช่วงนี้หายากเสียเหลือเกิน เขาซ้ำนี่แต่ละหลังเนี่ยอู้ จอด ปลาจะพ่อกินก็ ยากพี่น้อง สูตรเหยื่อสูตรที่สองครับ สูตร กากมะพร้าวสูตรใบเตย ไว้งานเป็นสูตรใบเตยพี่น้อง ผู้ใดติดตามคลิปที่แล้วเนี่ยก็ผมลงให้เบิ่งกันนะครับเด้อ รีวิวสูตรเหยื่อสูตรที่สองสูตรเด็ด แต่ว่ามันมันมัน บ่ถืองามมัน จังหวะ แต่แต่บุได้นำไปใส่ได้ครับพี่น้องตามท้องที่ ตามท้องที่ไผมัน อาจจะใส่ย่ำแรงย่ำ ปลาขึ้นก็ได้เลือกใส่เอาครับพี่น้อง ยังมีอีกหลายสูตร สิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ฝากติดตามไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สิพยายามหาสูตร เด็ดๆให้พี่น้องเบิ่งสูตรโบราณครับเหลือสูตรโบราณเด้อ สูตรโบราณ แต่พ่อและแม่พาใส่ เดี๋ยวเสียให้พี่น้องเบิ่งครับ อู้ อู้พี่น้องฟังเสียง อาจจะสายใหญ่พูดละตึกตึกตึกพี่น้อง เอ้ย รายการรายการมองนี่รายการ อืม พี่น้องเอ้ยพูด เป็นตุ่มเพื่อเก่า สายใหญ่สายใหญ่ การในการมานี่ มองนี้เขาทั้งสองหลัง พี่น้องเวลาไปใส่กับเบิ้งเบิ้งหมายครับมองได้เขาก็จำไว้ดี ครับได้เขาก็ใส่อีก แต่มื้อนี้ผมบ่ได้เอา ห้ามลงมานำ บ่ได้เอาเหยื่อลงมานำ ผมใส่เสายามแรง ใส่เสายามแรง นะครับเพราะว่ายากเวียกเจ้าของคือกัน นะครับใส่เสายามแรงพอ มีภาระ มีภารกิจต้องทำ นะครับยามเว้นเลยบ่ได้ บ่ได้ใส่ ใส่เสายามแรง โอเคพี่น้อง เออนี่มัน เอ๊ะโอ้ เฮ้ยเฮ้ย นี่เสียงเหรอพี่น้อง จกแรกจกแรกเลย เฮ้ยโอ้ โหตาเฮ้ย อ่ะ พอได้พอได้เอามาเอาพันพันเอาเยอะ พอได้เทพอได้เท อ่า คำแล้ว
เหลืออีกสองหลัง
มันนี่มาคำ นี่มาคำพี่น้อง มาคำ มาคำก็ได้ยามคำบ่ได้เอาคำลงมานำ บ่ได้ใส่ไว้ สุดท้าย หลังสุดท้ายครับ สุดท้ายท้ายสุด โอ้ โอ้โห ไม่เท่าไรไม่เท่าไร นุ่งเด้งนุ่งเด้งคือเก่า พี่น้อง หลังสุดท้ายครับเนี่ย นะสรุปยอดมันนี่ บ่หมานปานใดครับ เพราะว่าน้ำมันเหม็นเน่า น้ำมันเหม็นเน่าหญ้าเหม็นเน่าหากใหม่ น้ำขึ้นแล้วบ่ไหลบ่บ่บก เออ บกอยู่แต่บ่บกน้อยค่อยๆบกค่อยๆเฮ็ดให้หญ้าเน่า หญ้าเน่ารากไม้เน่าใบไม้เน่า ปลาไม่ ไม่วิ่ง มา อาจจะไทยวะ ปลากับบ่แลนเหมือนว่าเฮาว่า แต่ก็ยังโอเค มึงผลงานครับ นะ โลกว่าๆเกือบสองโล อ่ะแต่โลกว่าสองสองโลครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคสำหรับ แบบนี้สถานการณ์อย่างนี้นะครับ น้ำมันเน่าพี่น้อง อันนี้สูตร สูตรอ่า ใบเตยนะเหยื่อสูตรใบเตยพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับรีวิวสูตรเหยื่อ อันนี้สูตรใบเตยแล้วแต่พี่น้องเลือกใส่ได้ครับเด้อ ให้มักสูตรได้ก็เลือกเอาตาม ท้องที่ของตัวเอง อันนี้สูตรใบเตยประมาณนี้ครับ นะ สูตรใบเตย สองโลกว่า น่าจะประมาณนี้ครับสูตรที่สองไปติดตาม ช่องบ่หาบ่ได้กิน Channel ก็สิได้เห็น ผม บอกสูตรเหยื่อนะครับแล้วยังมีอีกสูตรหลายสูตรอยู่ครับที่เทให้เบิ่งเรื่อยๆทำให้พี่น้องดูเรื่อยๆครับ ก็ไป ประยุกต์ใช้เอากับกับท้องที่ตัวเองนะครับ ไปประยุกต์ใส่เอากับกับพื้นที่ของ สำคัญที่สุดพื้นต้องแข็ง พื้นใส่ตุ่มเขาต้องแข็งครับ อันนี้ไปไปทำลานมาใหม่ นะทำลานมาใหม่ ฝากพี่น้องติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องบ่หาบ่ได้กิน Channel นะครับเด้อทางช่อง YouTube สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ